สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยประเด็นฮอตนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการไป
อืม
ผ่อนซื้อรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
อืม
ซึ่งกฎหมายใหม่เนี่ยก็จะเริ่มใช้ต้นปี 66 ก็คือ
ครับ
ต่อไปเนี้ยเวลาซื้อรถแล้วเราผ่อนเนี่ยจะผ่อนถูกลงใช่ไหมคุณเก่ง
ถูกลงครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเวลาที่เราไปผ่อนรถ
ครับ
ดอกเบี้ยเนี่ยเขาถูกคำนวณไว้แล้ว
ครับ
คือเรา จะตัดจะอะไรยังไงเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรมากครับพี่ต้น
ครับ
แต่ด้วยกฎหมายใหม่เนี่ยเขาจะกำหนดดอกเบี้ยลักษณะเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเราผ่อนบ้านอ่ะ
อืม
คือถ้าเราส่งเยอะดอกเบี้ยจะยิ่งถูกลงไปอย่างนี้เรื่อยๆ
ครับ เงินต้นมันน้อยลง
เงินต้นมันน้อยลง
แล้วก็จ่ายดอกเบี้ยน้อยลง
ถูกเพราะว่ามันถูกเอาไปคำนวณหักลบด้วย
ครับ
นะครับเรื่องนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับก็ออกมาชี้แจงว่า อัตราดอกเบี้ยตามประกาศที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
เป็นการคำนวณแบบลดต้นลดดอก
อืม
ทีนี้คำว่าลดต้นลดดอกเนี่ยอยากจะอธิบายให้เข้าใจนิดนึงนะครับว่ามันจะต้องไปยึดโยงกับอัตราดอกเบี้ยแบบแท้จริงรายปี
ครับ
นะครับ ซึ่งกรณีเช่าซื้อรถยนต์นะครับแบบดอกเบี้ยคงที่หรือว่า Fixed Rate เนี่ย จะต้องยึดโยงกับดอกเบี้ยรายปีคือคิดแบบดอกเบี้ยคงที่และต้องไม่เกินเพดานที่เขากำหนด
อืม ครับ
มาดูว่าเพดานที่เขากำหนดเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ตามประกาศฉบับนี้นะครับเขากำหนดว่า อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงต่อปีนะครับกรณีเป็นรถใหม่ป้ายแดง
อืม
อันนี้จะต้องไม่เกิน10%ต่อปี
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถยนต์มือสองต้องไม่เกิน
อืม
15% ต่อปี
ครับ
แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องไม่เกิน
อืม
23% ต่อปี
ครับ
นี่ต้องไม่เกินนี้นะครับ
คือกฎหมายกำหนดไว้
ใช่
ทีนี้ก็แล้วแต่บริษัทแล้วแต่ไฟแนนซ์แหละว่าคุณจะคิดเท่าไหร่จะมีสูตรอะไรยังไงแต่ต้องไม่เกินนี้
อ่า ใช่ ครับ ทีนี้ก็จะมีคำถามต่อ
ครับ
ว่าอ้าวแล้วคนที่ออกรถไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะ
อ่า
ทำยังไง
ครับ
ยังสามารถที่จะได้ประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้ไหม
ครับ
นะครับทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเขาบอกว่าถ้ากรณีคนที่ออกรถมาก่อนหน้านี้ ยังจะต้องไปใช้ กฎเกณฑ์เดิมอยู่
ครับ
หรืออีกทางหนึ่งคืออาจจะเป็นการตกลงกันระหว่างคนซื้อกับบริษัทกับไฟแนนซ์
อืม
อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าเอ๊ะเราจะได้ประโยชน์ยังไงไหมแต่ที่แน่ๆนะครับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อรถ
ครับ
รอ 10 มกราคม 66
คือเขาเริ่มใช้จริง
ใช่จริง
ในทางปฏิบัติ
ครับ
10 มกราคม 66 แม่ยายผมเพิ่งซื้อมาเลย
ใช่ อ้าวเหรอครับ
ใช่ก็ซื้อไว้เมื่อช่วงกลางปี
อืม อืม
ทำสัญญาไว้แต่ว่ารถเพิ่งได้แต่ก็ต้องเป็นสัญญาเดิมที่ต้องจ่ายแบบเดิมนั่นแหละ
อ่า อ่า ใช่
เพราะว่ามันไม่ทันกฎหมายใหม่
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวที่เก่งบอกคุณก็ต้องไปเจรจากับไฟแนนซ์
ก็ อืม อืม
ว่าจะขอ ขอแจมด้วยได้ไหม
ใช่เพราะว่าของเดิมเขาก็ยังมีกฎหมายของปี61อยู่
จะได้จ่ายถูกลง ครับ
นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมว่ามันก็เป็นประโยชน์นะ กับคนที่จะซื้อรถใหม่นะครับเพราะว่าเราเหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องพูดกันตรงๆว่าเหมือนกับโดนไฟแนนซ์เอาเปรียบอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะว่าต่อให้เราจะปิดยอดตัดไปเลยเนี่ยยังไงมันก็ไม่ได้มีผลอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่า
ใช่
ดอกเบี้ยถูกคำนวณไปแล้วในแต่ละงวดละงวดที่เราต้องผ่อน
ครับ
ครับ
คือเขาคิดแบบยาวเลย
ใช่
ในอัตราเงินต้นเดียวกันแต่ว่าอันใหม่นี้เนี่ยก็จะผ่อนรถถูกลง
ใช่ ใช่
และถ้าจะตัดสดเนี่ยก็อาจจะจ่ายน้อยลงด้วย
ถูกต้องครับ
ก็10 มกราคม
10 มกราคม
66 เริ่มใช้จริง
ครับ
นะครับก็ฝากแจ้งไว้สำหรับผู้ที่กำลังจะซื้อรถ
ครับ
ทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์
ครับผม
นะครับ